โอเคครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
น้ำจ๋า
Speed TV นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวแมปแมปหนึ่งนะครับ
ไม่อยากเชื่อเลยว่าเด็ก ตัวเล็กๆคนหนึ่งมาออดิชั่น
โอเค
แล้วทำให้พวกเราเสียน้ำตา เธอจะก้าวมาอยู่จนสี่
ผมไปลองเล่นมาแล้วนะครับ
จนหกคนสุดท้าย
เหมือนว่ามันจะวนซ้ำ
ถึงรอบแก้ตัวได้
ที่ผมไปเล่นมานะครับ
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น น้ำจะผ่านไปเป็นคนสุดท้ายในจำนวนสี่คนหรือเปล่า
นี่ครับมันก็จะมาตรงนี้ ขึ้นปี๊ด มันคิดยังไงครับมันก็จะเดิน
จะบอกว่าอย่าหวังคงไม่ได้
มันตก
ทุกคน มีสิทธิ์หวัง
วิ่งวิ่ง
เพราะทุกคนมาคือ
แล้ววิ่งไปขึ้นไปเฮ้ย
การที่จะไปสู่ฝั่งของตัวเอง
อาจจะอาจจะ
แต่น้ำรู้ไหมว่า
ต้องลงมานี่
ที่ครูสลาท่านพูดว่าพวกเราทุกคนเคยแพ้กันหมด
แล้วก็ลงมานี่มันจะซ้ำเรื่อยๆอย่างเงี้ย
เมื่อสามสิบสอง สามสิบสามปีที่แล้ว พี่สุก็ไปประกวดร้องเพลงเหมือนกัน ไม่ได้ชนะ
เฮ้ย นอนอย่างนี้
สามสิบสอง สามสิบสามปีตอนนั้นรางวัลหนึ่งแสนบาท ถ้าตีมูลค่าเงินถึงปัจจุบัน ไม่รู้เท่าไหร่ลูก มันเป็นความหวังของครอบครัว ผลการตัดสินได้ที่สอง ก็คิดว่าตัวเองหมดหวังละ ไม่ได้เงินรางวัล
โอเคครับ ตรงนี้ไม่เคยเล่นครับ
หมดกัน ทำยังไงดีสู้มาตั้งนาน แต่หารู้ไหมว่า
มันขึ้นอย่างนี้ครับ
ในระหว่างที่พี่เดินตั้งแต่รอบสัปดาห์มาถึง
มันก็ต้องวน
รอบต่อๆมามีคนมองดูพี่ เขามองเห็นเราตั้งแต่รอบแรกด้วยซ้ำไป แต่โดยที่เราไม่รู้ตัวเลย
โอเค มันเหมือนจะ
ผลการตัดสินผ่านไปสิบห้าวัน
อ๋อต้องเปลี่ยนหลักไปเรื่อยๆแล้วครับ
มีคนมาหาถึงบ้าน
น่าจะเป็นอย่างนั้น
จะติดต่อไปเป็นนักร้อง
เฮ้ยเราจะทำลายมัน
พูดให้ฟัง ทุกคนมีสิทธิ์
Yeah.
แต่ถึงกระนั้น เวทีนี้เปิดต้อนรับหนูเสมอ
โอเคครับ มันก็
กลับมาสู้ได้อีกนะ
เพื่อไปสำรวจสิ่ง
ขอบคุณค่ะ
ก่อสร้างทุกอย่างนะ มันมีในแบบนี้ โอเค สิ่งก่อสร้างอัน
เป็นอีกครั้งที่ครูรู้สึก
อันนี้ครับ
อิ่มใจ อิ่มใจครั้งที่เห็น
อ่านว่าอะไรผมไม่รู้ครับ ผมมันเล่นมันเป็นภาษาอังกฤษ
อาจจะยังพอตรงก็ได้ว่าเห็นชาวศรีสะเกษ
โอเค มันอย่างนี้แล้วกันนะครับ
มายืนอยู่บนเวที
แล้วก็มีไอ้ปังปองเนี่ยคืออะไรอ่ะ
วันนี้ผลเป็นอย่างไรไม่รู้ แต่รู้ได้ความได้สิ่งดีๆมากมายเลย
ขอตุ๊บ ขอตุ๊บขอตุ๊บ
นะฮะอย่างน้อยๆเรื่องการแต่งกาย ซึ่งมันเป็นเรื่องยากมากนะ
คืออะไร
โรดเข่าปล้ำตีดีครับเหลี่ยมจับหักแทงหักเทดีและแข็งแกร่งด้วยนะครับ
นี่คืออะไรอ่ะ
ดีว่าการที่จะเอาชนะ
<coughs> สร้างไปแล้วนะครับไม่มีคุณค่า
ของศิลปินแต่ละคนนี่ยากมาก แต่วันนี้ อย่างน้อยน้ำได้เตรียมตรงนั้นแหละ
เราจะมองเล่นเล่นอย่างนึงครับ
มองจากตรงนี้ไปหนูหนูหนูพัฒนาได้
ที่ของพี่เต้เอ็กเซนไฟเออร์
ดูรายการให้นะ ดูว่า
เคยเล่นนะครับ
อันนี้ก็ส่งผลให้ให้ภาพรวมการร้อง
มันใครชนะ จะไปดู
มันน่าฟัง
เชอร์
มวยไทย
และน่าเชื่อนะครับ
โอเคครับ เราต้องมีรางธรรมดา
วันนี้ทุกอย่างน้ำ
มันได้กี่คนอ่ะสองคนหรือคนเดียว
ทำมาถูกต้องหมดนะลูกออกเสียงเต็ม
ฮะ
ไม่มีการปรุงแล้วก็เข้าถึงทำนองสื่อสารอารมณ์ดี
คนชนะ หกคนอ่ะ
แต่จุดที่เป็นลูกเอื้อนทุกที่
โอ้โห
หนูจะเจอปัญหา
บ้าไปแล้ว
มันมีกว้างมียาวแต่มันขาดความหนา
สงสัยของเวอร์ชัน
นี่คือช่องช่องว่างที่ยังไม่เต็มในวันนี้
นี้ยังไม่เป็นนะ
อย่างอื่น
โอเค
ก็เป็นอีกคนที่ top form ครับ
โอเคมันก็ไม่มีอะไรนะครับแบบนี้
ขอให้กำลังใจครับ
ก็ไปโหลดเล่นกันได้นะครับ
ขอบคุณคณะกรรมการ
โอเคครับ SPEED TV แล้วกัน
ในวันนี้ด้วยนะครับผมและขอสี่